ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาแรลลี่วัดไทยแล้วนะครับ EP 25 นะครับ วัดกษัตราธิราชนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ครับในพระวิหารนะครับ ก็มีพระประธานพรสอง องค์นะครับ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ พระวรรณรัตน์นะครับ พระอาจารย์ของพระนเรศวรนะครับ ครับ พระพุทธชินราชจำลองนะครับ นี่เป็นพระอุโบสถนะครับ นี่ใบเขมาสองใบนะครับ นี่ก็ภายในโบสถ์นะครับ บรรยากาศรอบวัดนะครับ ถ่ายจากพระอุโบสถนะครับ ก็จะเห็นพระวิหารสอง หลังข้างนอกนะครับ แล้วก็พระอุโบสถข้างในนะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ นะครับ ข้างหลังโบสถ์ก็จะมีนั่นด้วยนะครับ พระเจดีย์ด้วยนะครับ ครับนี่ก็บรรยากาศโดยรอบของวัดกษัตราธิราชแล้วนะครับ อยู่ใกล้วัดท่าการร้องนะครับ ถ้าใครอยากมาไหว้ก็มาไหว้ได้เลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ไปยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับไปแล้วครับ